สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะครับผม ก็ ทองคำนะครับ เมื่อวานเนี่ยเขานะครับ เปิดตลาดมานะครับ เขาปรับตัวลงมานะครับ จนถึงแนวรับ และเขาก็เด้งนะครับ วิ่งขึ้นไปนะครับ โอ้โห หลายพันจุดเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดวัดจากระยะตรงนี้นะครับ 1815 นะครับ โดยประมาณเนี่ย วิ่งไปสู่ 1856 นะครับ ถือว่ามีความแรงและก็ ค่อนข้างแบบแข็งแรงมากๆนะครับ ในการวิ่งครั้งนี้ นะครับ เรามาดู MACD กันบ้างนะครับผม ตอนนี้กราฟเนี่ยสามารถ ข้าม ไปอยู่นะครับในฝั่งของด้านบนได้ นะครับผมบ่งบอกว่ามีโมเมนตัมนะครับที่จะ ขึ้นไปนะครับ ดูสโตบ้างนะครับ แกว่งตัวเป็นรอบเนาะสโตมีการแกว่งตัว แสดงว่ามีโอกาสนะครับที่เขาจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้อีก นะครับ EMA นะครับก็มีการ เรียงกราฟเรียงเส้นใหม่นั่นเองนะครับ ก็ อยู่ในช่วงของ การปรับเรียงตัวเนาะก็มีโอกาสที่เขาจะย่อลงมาเทสนะครับ ตามแนวรับแนวต้านก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ ต่อนั่นเองนะครับ ดูจาก ภาพรวมนะครับองค์ประกอบแล้วนะครับ คาดว่าราคานะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นแนวต้านเนาะแนวต้านแล้วก็แนวรับนะครับ จะมีรับอยู่ 3 ตัว นะครับ ราคาเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปนี่ หรือลงมา test นี่แล้วก็ไปนี่ หรือลงมา test นี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อ ได้อีกนั่นเองนะครับ ก็ โดยรวมแล้วนะครับ ตลาดทองคำนะครับ ยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนั่นเองนะครับสำหรับ วิดีโอการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 17/6 เนาะแล้วก็ 65 นะครับผมมีแนวรับนะครับอยู่นี่ นะครับ มีแนวต้าน นะครับ อยู่ที่ราคาตรงนี้ นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ ก็เป็นแนวทางนะครับในการเทรดทองคำในวันนี้นั่นเองครับผม